สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวการใช้งานของ Digitech ครับ Vocalist Live โฟร์ นะครับ ตัวนี้เป็นของ นักร้องวง Tomorrow นะครับ ก็ setup ง่ายๆครับ มีอยู่ทั้งหมด โปรแกรมที่ใช้หลักๆ ก็จะมี delay นะครับ ใช้กับร้องอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าตัวนี้สามารถเข้ากีตาร์ได้ด้วย นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ อันนี้คือเสียงสดๆที่ ผ่านจาก ตัวเอฟเฟกนะครับ ผ่านจากตัวเอฟเฟกไม่ได้ ไม่ได้ ปรุงแต่งอะไรจาก mix นะครับ mix ผมก็แฟดไว้ปกตินะครับ สังเกตว่าผมจะแฟดไว้นะครับ ทุกอันนะครับ แล้วเราสามารถปรับ อี คิว ได้นะครับ จากจากตัวเอฟเฟกนี้นะครับ ก็ผมตั้งไว้มี reverb delay นะครับ แล้วก็มี reverb harmony อันนี้จะเป็นคู่สามนะครับ อันนี้จะเป็นคู่สามกับคู่ห้า นะง่ายๆนะครับ แล้วก็ สามารถนะครับปรับแต่ง อี คิว นะครับ มี editor นะครับ editor ตรงนี้นะครับ editor อยู่ตรงนี้นะฮะ เราก็มาเลือกเอาว่าเราจะ edit อะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น preamp นะครับ compressor gate นะครับ อี คิว นะครับ pitch นะครับ แล้วก็ lead effect รวมถึง harmony รวมถึง reverb delay นะครับ แล้วก็ guitar mix นะครับ สามารถทำได้ทุกอย่างในตัวนี้เลย แล้วก็สามารถ store ลงไปได้เกือบเกือบร้อยช่องนะครับ ก็คือสามารถบันทึกได้ นะครับ รวมถึงเราอาจจะปรับนะครับให้ตรงกับคีย์คล้ายๆว่า auto-tune นะครับ เราก็มาเลือกคีย์ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราก็ให้มันปรับตามเสียงร้องไปแล้วกันนะครับ อันนี้ถ้าเราเปิดเอฟเฟกก็จะเป็น เดี๋ยวผมเปิด reverb แล้วกันนะ เป็น reverb ธรรมดา นะครับ ก็ปกติจะใช้เท้าเหยียบนะครับ แรงกดเราก็อาจจะเบาหน่อยนะครับ reverb ครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สวัสดีครับ ทดสอบ สามปุ่มนี้นะครับ ก็จะไว้ปรับความดัง อันนี้ก็จะเป็น นะฮะนี่ vocal นะครับ เสียงพูด เสียงร้อง ก็จะมี volume อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ knob ตรงนี้ก็เอาไว้ปรับ อ่า knob ที่ knob ที่สองก็จะเป็น harmony นะครับ ส่วนที่สามก็เป็น guitar level นะครับ ถ้าเราปล่อย harmony ไปด้วยเป็นยังไงครับ อันนี้เป็นคู่สามนะครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าฮ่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 า ประมาณนี้นะครับ ก็ เราไม่ใช้เอฟเฟกต์เราก็ปิดไป เราจะใช้แต่ harmony ได้ไหม ได้เหมือนกันนะครับ เพราะ บางร้านอาจจะปล่อย เราปิดก่อนก็ได้ บางร้านอาจจะปล่อยเอฟเฟกต์ reverb มาให้เราแล้ว เราก็อาจจะใส่แต่ harmony เป็นตัวประสานในการช่วยเราร้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่ห้า นะครับ คู่สามกับคู่ห้าบวกกัน ทดสอบ ทดสอบ จะเป็นคู่ คู่สามต่ำคู่ห้าสูงนะครับ ใส่ reverb นิดนึงครับเพื่อมันจะฟังไม่แปลกๆนะ หากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ พอเข้าใจ ประมาณนี้นะครับ ส่วน delay นะครับ delay ผมก็จะใส่ไว้ที่เบอร์หนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะครับ ตัวนี้ delay เนี่ย มันไม่ได้เป็น tap tempo ตาม เอ่อเรียกว่า ไม่ได้เป็น tap tempo ตาม อารมณ์ จังหวะหรือ tempo ของเพลงนั้นนะครับเราก็มาเซตให้มันเข้ากับ เพลงให้มากที่สุดอย่าง จะเป็นการลากเสียงหรือว่าเป็นการ ซ้อนคำพูดอะไรประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้มันก็จะนะ beat มันก็จะไปตามที่เราตั้งไว้ เราพูดช้าพูดเร็ว โฮ ฮูฮู ฮูฮูฮู แล้วถ้าผมใส่ reverb นะครับ ฮูฮูฮู เปลี่ยนมาใช้ reverb นะครับเปลี่ยนมาใช้ delay ฮูฮู ฮูฮู ฮูฮูฮู ครับหลังจากที่เราดูวิธีการใช้งานไปแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาลองใช้กับเพลงสักเพลงหนึ่งนะ ลองให้ฟังเบาๆแล้วกันนะ คนที่เป็นอดีตเธอก็ยังไม่ลืม เธอนั้นยังมีใจให้กับเขา อันนี้ reverb ทำทุกทุกอย่างให้เธอนั้นลืมเรื่องเก่า แต่มันไม่มีประโยชน์อะไร ซ้อน harmony ครับคู่สาม แล้วเมื่อวันหนึ่งเขาจะกลับเข้ามา ฉันก็รู้ว่าเธอรู้สึกเช่นไร ปิดครับ มาไม่ต้องบอกก็พอที่จะเข้าใจสอน harmony ในแววตาของเธอมันบอกอย่างนั้น ใส่ delay ปลายเสียงครับ โอ้ มาเกมนี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร ไม่ต้องรอให้จบเกมฉันก็พร้อมจะยอมตัดใจหากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ ฉันมันแค่ทางผ่าน ต่อไปนี้จะให้เป็นคู่สามกับคู่ห้านะครับ วันที่ใจเธอเจ็บ เธอก็ดึงฉันมา เพียงเพื่อลืมเวลาที่ปวดร้าว ทำเพื่อเธอเท่าไรก็คงไม่เหมือนคนเก่า เป็นแค่เพียงคนคั่นเวลา คู่สามกับคู่ห้าครับ แล้วเมื่อวันหนึ่งเขาจะกลับเข้ามา ฉันก็รู้ว่าเธอรู้สึกเช่นไร มาไม่ต้องบอกก็พอที่จะเข้าใจ ในแววตาของเธอมันบอกอย่างนั้น โอ้มาเกมนี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร ไม่ต้องรอให้จบเกมฉันก็พร้อมจะยอมตัดใจหากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ ฉันมันแค่ทางผ่าน คนมันรักจริง รักจนลืมเจ็บใจ ให้เธอนั้นใช้เป็นทางผ่าน